ลูฟี่แคะขี้มูกอุซปต้องขี้ขลาดกว่านี้ I'm Monkey D. Luffy and I'm gonna be king of the pirates โอ้ยคนนี้หล่อมากหล่อมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MAYwika Channel วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงว่าตัวละครจาก One Piece จากมังงะสู่ Live action เนี่ย ปรับเปลี่ยนกันยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้เนี่ยมี spoil ซึ่งจะ spoil เนื้อหาใน Netflix แล้วก็จะมีฉากที่ถูกตัดจากในมังงะบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ ใครที่ดูจาก Netflix มาแล้วก็สามารถมาเก็บรายละเอียดที่ถูกตัดได้นะ ขอเริ่มจากทีมพระเอกก่อนเลย Monkey D. Luffy กัปตันเรือของเรา คือเราว่าคนที่มารับบทลูฟี่อ่ะค่อนข้างเหมือนอยู่นะ มีความแบบเป็นหนุ่มน้อยยิ้มแย้มอารมณ์ดีนะคะ ซึ่งเราว่าค่อนข้าง cast ได้ดีเลยแหละ ลูฟี่นะคะมีความฝันเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ซึ่งจะพูดอยู่ทั้งเรื่อง I'm Monkey D. Luffy and I'm gonna be king of the pirates และหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ ขอตั้งให้ว่าเป็น Inspirator คือเขาอาจจะชอบจุดประกายความฝัน ให้พลังบวกเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยไปทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งในมังงะเนี่ยจะเห็นว่าถ้านางเห็นว่าคนไหนเป็นคนดีนะคะ ก็คือจะชวนขึ้นเรือหมดเลย แต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ปฏิเสธ เพราะว่าแบบมีเป้าหมายอย่างอื่นที่ต้องทำ character ที่ keep มาอีกอย่างนะไม่รู้ว่าใครสังเกตเห็นหรือเปล่าก็คือตอนที่ลูฟี่แคะขี้มูก <laughs> คือแบบเอ้ยเหมือนนะลูฟี่แคะขี้มูกบ่อยอยู่นะในมังงะ
แล้วคุณรู้ทางไปเหรอ คุณดูทิศไม่เป็น แถมไม่มีแม้แต่แผนที่
ความชอบของลูฟี่นะคะคือชอบกินเนื้อ แต่ใน live action นะก็ไม่ได้บอกนะคะว่าลูฟี่ชอบอะไรเป็นพิเศษ คือลูฟี่อยากกินทุกอย่าง ซึ่งในมังงะลูฟี่ชอบเนื้อที่สุดก็จริง แต่ว่าลูฟี่ก็กินทุกอย่างเหมือนกัน
ทุกอย่างอย่างละหนึ่งครับ นายต้องลองไอ้นี่ ขออะไรกินเล่นหน่อยแล้วกัน
เราว่าตัวละครเนี้ยก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดเยอะอยู่ รอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างสมจริง ความต่างนะคะ เรารู้สึกว่าลูฟี่แนะนำตัวเยอะไปหน่อย เหมือนกับว่ากลัวคนจะจำชื่อตัวเองไม่ได้แบบ
I'm Monkey D. Luffy. I'm Monkey D. Luffy.
คือแบบเยอะอะเราว่าที่ลูฟี่อะดูแนะนำตัวเยอะน่าจะเป็นเพราะบทที่ถูกตัด เหมือนกับต้องแนะนำตัวเองให้กับตัวร้ายตลอด แล้วคือตัวร้ายมีทุกตอนอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเหมือนการแนะนำตัวเองทุกตอนอะไรเงี้ย แบบเราเชื่อว่าใครที่ดูนะคะ ก็จะจำได้ว่าแบบโอเค เขาชื่อ Monkey D. Luffy คนที่สองนะคะโรโรโนอาโซโล โอ้ยคนนี้หล่อมากหล่อมากหล่อมาก คนนี้เป็นต้นเรือจะคอยจัดการเรือแล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะคะโซโลมีความฝันที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก โดยตอนของเขานะคะก็จะมีที่มาของความฝันด้วย ก็คือเขาได้สัญญากับเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ ว่าใครสักคนจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ แต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นดันตายก่อน ซึ่งในมังงะจะบอกด้วยว่าแบบตายเพราะอะไร ก็คือตายเพราะตกบันได จริงเหรอเรารู้สึกว่าแบบตัวละครเนี้ยแปลกมากตายแบบว่าตายง่ายไปไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าไม่แน่เด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไง character ของโซโลนะคะก็จะหล่อเท่เก่งแถมยังใจดีกับเด็กด้วยอย่างเช่นฉากที่โซโลนะคะเก็บข้าวขึ้นมากินซึ่งเป็นข้าวที่แบบถูกเฮลเมโปะแบบเหยียบแล้ว
อืม อร่อยดีนี่
ยิ่งถ้าในมังงะจะยิ่งแบบเห็นว่าโซโลแบบโคตรใจดีเลยคือมันจะเป็นฉากที่โซโลถูกแขวนไว้อยู่แล้วแล้วก็แบบเด็กอ่ะเอาข้าวปั้นมาให้เพราะเห็นว่าโซโลโดนแขวนนานน่าจะหิวทีเนี้ยเฮลเมโปะก็มาแล้วก็เหยียบข้าวปั้นเหมือนใน live action เลยแต่ว่าความต่างคือเราว่าข้าวปั้นมันค่อนข้างแบบสกปรกกว่าเยอะคือลานที่แบบมีแต่ฝุ่นอะไรเงี้ยเราว่าแบบมันดูแบบข้าวปั้นดูสกปรกกว่าเยอะเลยแต่ว่าโซโลก็อยากจะกินนะคะแล้วก็เรียกให้ลูฟี่อ่ะป้อนให้หน่อยซึ่งพอแบบโซโลกินเข้าไปอ่ะมันก็แบบไม่อร่อยเลยคิดออกไหมคือเด็กอาจจะทำรสชาติไม่อร่อยด้วยแล้วมันก็แบบเปื้อนขี้ดินด้วยอ่ะแต่โซโลก็ฝากไปบอกเด็กคนนั้นนะคะว่าขอบคุณมากแล้วก็อร่อยมากโหยเขารักเด็กอ่ะ จุดอ่อนเดียวของเขาเลยนะคะก็คือขี้หลงทางอันนี้ก็จะมีสอดแทรกอยู่ในเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นฉากที่นามิบอกให้แบบหันเรือไปทางซ้ายโซโลก็จะแอบงงว่าแบบทางไหนกันแน่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ get
โซโลหันใบเรือไปทางท่าให้ไวเลย
ท่าเรืออยู่ทางไหน
ทางซ้าย
หรืออย่างฉากที่โซโลนะคะเดินมาเจอลูฟี่แล้วลูฟี่ก็แบบเฮ้ยนายตามหาฉันได้ยังไงอะไรอย่างงี้แต่โซโลบอกเปล่ากำลังจะเดินกลับบ้านแต่มันคือเดินผิดทางนะคะมันจะเป็นความหลงทางแบบหน้านิ่งๆอ่ะแต่แอบสอดแทรกแบบความตลกนิดนึงเออน่ารักอ่ะสิ่งที่ชอบของเขานะคะคือการกินเหล้าก็จะมีแอบหยอดในเนื้อหาเหมือนกันอย่างฉากที่แก๊งลูฟี่เนี่ยต้องไปบ้านคายะแล้วก็แบบไปดินเนอร์สุดหรูลูฟี่กับอุซปก็คือกินนู่นนี่อย่างสนุกสนานจะมีแต่โซโลที่แบบหยิบเหล้าแล้วก็บอกว่าแบบไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว
ทั้งหมดที่ฉันต้องการอยู่นี่แล้ว
จบคือแบบชอบกินเหล้ามากจริงความเหมือนนะคะจากมังงะสู่ live action นะคะก็คือความเท่ส่วนที่ต่างก็คือเท่กว่าเดิมคือในมังงะอาจจะเห็นโซโลรั่วโซโลหลุดบ้างนะคะแต่คือใน live action ไม่มีเลยหล่ออย่างเดียวเท่อย่างเดียว คนที่สามนามิต้นหนเรือของเรานามินะคะก็จะมีความฝันอยากวาดแผนที่โลก character ก็เหมือนในความสวยความฉลาดและก็ความเจ้าเล่ห์ฉากที่ชอบที่แบบแสดงความเป็นแบบแมวขโมยก็คือฉากแบบสะเดาะกรนามิถูกขังอยู่ในคล้ายๆกรงนกทีนี้นามิอ่ะก็หยิบกุญแจขึ้นมาโซโลก็แบบอ๋อยังเหลืออีกเหรอ
มีที่สะเดาะกุญแจเหรอ
ฉันมีที่สะเดาะสี่อัน ตัวตลกเจอมันแค่สามเท่านั้น
ก็คือแบบพกกุญแจไว้เยอะมากอันนี้ก็รู้สึกเออสมเป็นแมวขโมยอ่ะที่ขาดไปนะแล้วว่าคือความเซ็กซี่คือเรารู้สึกว่านามิมันจะมีความแบบใช้เสน่ห์หลอกล่อผู้ชายบ้างบางทีนะคะแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากแล้วว่ามันก็ไม่ได้แบบติดอะไรมากส่วนนามิใน live action นะคะก็จะเห็นว่านามิค่อนข้างแบบสู้ได้เก่งระดับหนึ่งเลย แต่เราว่ายังขาดอย่างหนึ่งก็คือความฉลาด คือนางจะรู้เรื่องลมฟ้าอากาศนะคะ จะสามารถบอกได้ว่าฝนจะตกตรงไหน ตรงไหนจะมีพายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
南の空に低い雲を伴う寒冷前線を発見。まもなく激しい風とともにスコールになるでしょう。ビンゴ。じゃあね。お宝はもらっとくわ。
ซึ่งอันนี้เป็น skill หลักของนางเลยนะ ที่สามารถที่จะเป็นต้นหนที่ดี คือไม่ใช่แค่แบบดูแผนที่เก่งอะไรเงี้ย แต่ว่าใน Live Action ก็คือจะไม่มีบอกเลย คนที่สี่ อูซบ นักแม่นปืน เขาเนี่ยมีความฝันที่จะเป็นนักรบผู้กล้าแห่งท้องทะเล อูซบอะคือเหมือนหลุดออกมาจากในการ์ตูนเลยอะคือเราลืมเรื่องแบบจมูกยาวๆไปเลย คือจมูกของอุซบเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบจมูกยาวๆ เราเดาว่ามันก็คงเหมือนแบบพินอคคิโออะที่ชอบขี้โกหกแต่เราว่าใน live action นะมันมีความโตขึ้น คือเราว่าในมังงะมันจะมีความขี้จุกว่านี้ น่ารำคาญกว่านี้ ต้องขี้ขลาดกว่านี้ ความต่างนะคะของ live action ก็คืออูซบไม่มีความขี้ขลาดเลย อย่างในฉากที่อูซบสู้กับแก๊งอารอน คือใน live action นะอูซบวิ่งหนี แล้วก็ทำเป็นแกล้งตาย
แย่จังนะพอตัวน้อย เพิ่งจะเริ่มสนุกกันแท้ๆเชียว เสร็จฉัน นี่ไอ้ปากจู ฉันมีอะไรจะให้ แกยังไม่ได้ลิ้มรสซอสสูตรพิเศษเลย
แต่ถ้าเป็นในมังงะอูซบหนีจริง แล้วก็คือแบบแทบจะหนีไปเลยอ่ะ ก็คือไม่อยากสู้แล้วกลัวว่าแบบตัวเองอ่ะจะไม่รอด แล้วทีเนี้ยอุซบก็เลยคิดถึงเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้อยู่ ก็เลยแบบฮึบสู้แล้วก็สู้จนชนะนะคะ แต่ว่าใน live action ก็คือแบบจะไม่มีช็อตนี้เลย คนที่ห้าซันจิ เป็นกุ๊กของเรือลูฟี่นะคะ เขาเนี่ยมีความฝันอยากจะตามหาออลบลูเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวและแอบรู้สึกว่าใน live action มีเสน่ห์กว่าอีก คืออาจจะเป็นเพราะบทที่ปรับด้วยมั้ง ว่าแบบจากซันจิที่แบบบ้าผู้หญิง เห็นผู้หญิงสวยๆที่คือตาต้องเป็นรูปหัวใจ แต่อันนี้ก็จะไม่ดูลามกขนาดนั้น จะเป็นแค่ผู้ชายที่แบบชอบโปรยเสน่ห์ให้ผู้หญิง ชอบแบบ take care ผู้หญิงอะไรแบบนี้
แบบว่าของหวานๆสำหรับคนหวาน
ตานายยังดีอยู่ไหมเนี่ย
ๆมันบอดเพราะความสวยคุณ
ขอเบียร์หน่อยบอย
มาดามนะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า sparkling หรือน้ำแร่ใส่น้ำแข็งไหมแบบก้อนหรือเกล็ด
เอาเป็นน้ำเปล่าที่เทใส่ในแก้วเปล่าๆนะ ขอบคุณ
ตามสั่งครับ
คาแรคเตอร์นี้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็คือใบหน้าของซันจิจริงๆแล้วจะมีคิ้วม้วนๆ แต่พอเป็น live action อ่ะก็ปรับให้เป็นแบบคิ้วมนุษย์ปกติ จริงๆแล้วคิ้วม้วนมันก็มีความหมายอะไรบางอย่างนะ ก็คงต้องตัดเนื้อเรื่องในส่วนนั้นออกไป ของชอบของซันจิที่ในมังงะซันจิต้องมีไว้ติดปากเสมอนะคะ ก็คือบุหรี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมตัดออก อาจจะแบบไม่อยากให้เด็กๆสูบบุหรี่ตามมั้ง แต่เอาจริง One Piece Live Action ก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบเด็กดูขนาดนั้นนะ มาต่อกันที่คาแรคเตอร์ที่หก Going Merry เมื่อเห็น Going Merry สิ่งแรกที่คิดก็คือ ใครที่รู้ก็คือรู้นะ แต่ใครที่ไม่รู้ก็อย่าเพิ่งรู้ รอดูซีซั่นต่อไป เห็น Netflix เขาประกาศแล้วนี่ว่าจะทำซีซั่นสอง Going Merry อาจจะไม่ใช่คน แต่จริงๆเราว่ามันก็เป็น character หนึ่งอะอย่างในมังงะก็จะเห็นว่า Going Merry อะมีชีวิตจิตใจ อย่างเช่นฉากนี้ คือจะสังเกตได้ว่า Merry อะเหงื่อตก หรือบางครั้งแมรี่ก็ตกใจไปพร้อมแก๊งลูฟี่ การดีไซน์เรือของแมรี่เราก็ชอบ สมจริงแบบเป็นเรือโจรสลัดมากขึ้น แต่มันคนละ feeling กับมังงะเลยนะ คือมังงะมันจะเป็นเรือที่ดูแบบน่ารัก แต่พอเป็น live action อะ Going Merry ดูเป็นเรือแพะขึงขังอะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปก่อน หก character ด้วยกัน คือเราอะอัดคลิปที่พูดถึงตัวละครอื่นๆแล้วนะ แต่พอเราตัดแล้วมันยาว เราก็เลยโอเคงั้นจบที่แก๊งลูฟี่ก่อนละกัน คลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นแก๊งของตัวร้าย แล้วก็มีตัวละครเพิ่มอื่นๆอีก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ความชอบกินเนื้อเนี่ยก็จะมีแอบหยอดในบท ความความชอบกินเนื้อเนี่ยก็จะมีแอบหยอดไว้อยู่ในความชอบกินเนื้อเนี่ยก็จะแอบมีหยอดไว้ในบทเหมือนกันนะคะ ก็คือฉากที่แบบอยู่แล้วจะมีคิวม้วนๆแต่ว่าโอ้ย มาขึ้นมาใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม